絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะเอ็มโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีการยีจูทีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่ดา Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับทางผมได้ทำการเปิดตู้จะเรียกว่าจะเรียกว่าตู้อะไรดีตู้ชีวิตประจำวันดีไหมนะครับก็จะมีอาซึนะอลิสลีฟาแล้วก็ซาจินะครับผมเนาะเรียกได้ว่าทางผมนี่ยังดวงดีอยู่นะครับผมสำหรับ Sword Art Online Integral Factor ถึงแม้ว่าบางตู้ผมเปิดอาจจะเกลือแต่ว่าเฮ้ย ตู้ล่าสุดที่ผมเปิด part ที่สามสิบหกไม่เกลือนะรู้สึกว่าเราจะได้ skill รีฟามาใช่ไหมต้องบอกเลยว่าเฮ้ยผมไม่ได้คาดหวังนะคือคือคือในใจอะคาดหวังนิดนึงว่าเฮ้ย ออก skill ที่ผมมีก็ได้นะคือในใจอะแอบหวังอลิสกับรีฟาเพราะว่าดิไออย่างแรกเลยก็ถ้าเกิดใครที่ดูช่องผมอะจะเห็นว่าผมเล่นขวานกับดาบเป็นหลักนะครับผมเพราะส่วนเอาจริงๆอะอยากได้ทุกการ์ดแหละเพราะว่าเอาจริงผมพูดตรงว่า artwork แต่ artwork ทุกคนอะสวยมากโดยเฉพาะอลิสอันเนี้ยสวย แบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนดูที่เรียกว่าคนดูไม่หายจริงนะผมก็ standard ร้อยหนึ่งก็ thank you thank you ที่ดูด้วยกันนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับ part ที่สามสิบหกใครยังไม่ดูฝากรับชมด้วยละกันหรือไม่ก็ฝากกดไลค์ก็ดีนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่ม part ที่สามสิบเจ็ดนะครับผมก็คำเตือนนะผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีการพูดติดขัดอะไรลิ้นพัน อ่ากระแดกกระแดะหรืออะไรกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับตอนบ่ายสามโมงบ้านเรามีตู้ใหม่เข้ามาแล้วครับอ่ะก็ เรียกว่าเป็นตู้ที่ อ่าการ์ดค่อนข้างสวย นะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับผมนี่คือเห็นตู้นี้ตอนแรกก็จะไม่เปิดนะเพราะว่ามันไม่มีอาวุธที่ผมต้องการไงแต่ว่าพอดูไปดูมาเอ้ยมันน่าเก็บว่ะนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับตู้ที่ผมจะมาทำการเปิดวันนี้ตู้มีชื่อว่า Spy Order เองนะครับเอก็คือเป็นตู้สายลับนั่นเองนะครับผมเนาะอ่าก็ในตู้ก็จะประกอบไปด้วยอาโก้คิริโตะซาจิและชินอนนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะอาโก้เป็น mod คิริโตะเป็น Accel นะครับผมซาจิ mod แล้วก็ชินอนเป็นประเภท Awaken นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้สาม step นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็สำหรับตู้นี้นะครับก็จะมาในวันที่สิบเดือนห้าเวลาบ่ายสามโมงบ้านเราจนถึงวันที่ เก้าเอ้ยขออภัยเออถูกแล้วถูกแล้ววันที่เก้าเดือนหกนะครับผมเวลาประมาณตีสอง เฮ้ยตีตีหนึ่งห้าเก้าบ้านเราเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าลืมไปว่าญี่ปุ่นกับบ้านเรามันห่างสองชั่วโมงเนาะโอเคอ่ะแล้วก็แน่นอนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะมีการแปล skill ด้วยปกติอะที่ผ่านมาผมไม่เคยแปล skill เลยนะนี่คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแปล skill แน่นอนเครดิตขอบคุณสำหรับ น้องมาร์คด้วยละกันที่ทำการแปลให้พอดีไปอาขอเจ้าน้องมาร์คว่าเอ้ยแปลให้หน่อยเลยมาที่ก็คือปกติส่วนมากผมไม่ได้ขอให้มาร์คแปลให้นะเพราะว่าหลักๆเลยครับลืม <laughs> ลืมอันนี้ยอมรับผมลืมจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถทีละ source skill แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ชินอนนะครับผมเนาะก็จะเป็น ประเภทสายธนูธาตุมืดนะครับเอ้ยเฮ้ยอันอันนี้โอเคนะป่ะเป็นชินอนเป็นประเภทธนูธาตุมืดแล้วก็ skill ตามที่บอกเป็น Awaken Skill นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะความสามารถตามนี้คือชาร์จนะครับผมทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับผมเนาะสำหรับ buff ชินอนจะหลักจะมีอยู่สอง buff เนาะ buff ที่หนึ่งนะครับผมเนาะยิ่ง เอช พี ของเราน้อยอัตราคิ ยิ่งติดง่ายขึ้นเป็นเวลา สิบห้า วินาที และ buff ที่สองนะผมเนาะยิ่ง เอช พี เราเหลือน้อยความเสียหายคิยิ่งติดง่ายขึ้นเป็นเวลา สิบห้า วินาทีอาจจะเห็นจะเห็นนะครับว่าอันแรกเป็นอัตราคิอันที่สองความเสียหายจากคิอ่าครับผมเนาะก็เรียกว่าการ์ดใบนี้คือเน้นคินะแล้วก็ buff ต่อมาคือ buff ปกตินะครับผมเนาะทำ damage เก้าร้อยเจ็ดสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับอันนี้คาดว่าน่าจะเป็น buff โลหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ buff ต่อมาคือยิ่ง เอช พี ของเราเหลือน้อยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นไปเวลา ยี่สิบ วินาที Awaken Skill นะครับผมเนาะเมื่อกดปุ่ม Rose พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าชินอนนี้จะเป็นประเภท อ่าสายเพิ่มคีซะมากกว่าเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวผมก็ใช้ธนูด้วยก็ถ้าเกิดได้ชินอนก็ดีนะครับผมเนาะเรียกว่าการ์ดคือสวยนะการ์ดสวยการ์ดสวยนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือ skill ชินอนเองนะครับผมเนาะ มันรู้สึกจะมีสองความสามารถหรือเปล่าไม่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอ่ะ ต่อมานะครับผม skill ของซาจินะครับผมจะเป็นประเภทสายหอกธาตุน้ำนะผมเนาะส่วน source skill จะเป็นมอดนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะความสามารถตอนนี้คือทำ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับอ่ะความสามารถตอนนี้คือโบนัส skill นี้แรงขึ้น ห้าร้อย หน่วยตามจำนวนการใส่ skill ของคิริโตะซึ่ง เขาบอกว่าใส่ได้กี่ตัวนะ เอาประเด็นคือมันไม่ได้ระบุด้วยท่านผู้ชมมันไม่ได้ระบุด้วยมันแค่บอกว่าเหมือนแบบเฮ้ย ถ้าใส่ตามจำนวนคือเหมือนเหมือนยิ่งใส่มันยิ่งแรงขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอาทิที่แน่อาซาจิบัมเนี่ยถ้าเกิดเรามี skill คิริโตะเอามาใส่เนี่ยจะเพิ่ม skill แรงขึ้นห้าร้อยหน่วยผมไม่แน่ใจว่าต้องใส่ skill เดียวหรือสองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมันบอกว่าเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมถ้าเกิดเราใส่ skill คิริโตะซึ่งผมคาดว่าน่าจะ ขั้นต่ำหนึ่ง skill ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้ระบุจำนวนว่าเออเราต้องใส่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ buff ก็แล้วก็ต่อมา buff นะครับฟื้นฟู เอช พี สองพัน หน่วย เมื่อใช้ skill นี้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือความสามารถของ skill ซาจินะครับ ก็รูปภาพสวยๆจริงๆนะครับผมเนาะต่อมาอาโก้นะครับผมก็จะเป็นประเภทสายมิสั้นธาตุดิน ส่วนประเภท skill ก็จะเป็นมอส skill เองนะครับผมเนาะอ่ะความสามารถตามนี้คือทำ damage นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย จำนวน สาม ครั้ง ให้กับศัตรูหนึ่งตัวอายะอีกครั้งทำ damage หนึ่งพันสี่ร้อย นะ สาม ครั้งให้กับศัตรูศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็แน่นอนโบนัสมี สอง อย่างนะ โบนัสที่หนึ่งนะผมเนาะเมื่อใช้ skill ธาตุดินศัตรูจะโดน skill นี้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะความโบนัสแรกนะ เมื่อใช้ skill ธาตุดินศัตรูจะโดนแรงขึ้นก็คือถ้าก็ก็ก็คือพูดง่ายคืออ่ะไอ้ skill อาโก้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอบอสประเภทที่แบบเขาแพ้ดินอ่ะก็ศัตรูจะโดนแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะไม่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแต่ว่ามันบอกเงี้ยแล้วก็โบนัสที่สองนะครับเมื่อใส่ skill ซิลิก้าหนึ่ง skill หรือมากกว่าจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ว่าซิลิก้าเป็นประเภทไม่สั้นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับใครที่เป็นประเภทเล่นสายพิสั้นการ์ดอาโก้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตอนที่บอกถ้าเกิดเราใส่ซิลิก้าหนึ่ง skill มันเพิ่มพลังโจมตีเลย หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ถือว่าดีนะนะครับผมเนาะก็การ์ดถือว่าค่อนข้างดีนะครับต่อมาคิริโตะนะครับก็จะเป็นประเภท slot buff แล้วก็ skill ก็คือเป็น Connect กันเองนะครับเฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ Connect เป็นอันนี้ Accel เออโทษโทษโทษเหมือนไอ้มาร์คมันแปลผิดโทษโทษโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสำหรับความสามารถตามนี้นะครับผมก็เหมือนจะมีอยู่สามความสามารถเนาะอ่ะ skill ที่หนึ่งมีชื่อว่าสแกนหาไวรัสนะผมเนาะต้านสถานะหินนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถที่สองเพิ่มพลังครับผมเนาะก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแปดร้อยหน่วยนะครับแล้วก็ความสามารถที่สามก็คือยิงปะทะนะครับฟื้นฟู เอช พี สูงสุด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน เอช พี ที่เรามีอยู่ทุกๆสามวิธีนะครับผมเนาะก็เฮ้ยถือว่า slot buff ของคิริโตะก็ใช้ได้นะเออมีต้านสถานะหินเพิ่มพลังโจมตีแปดร้อยหน่วยนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะครับผมเนาะส่วนเอฟเฟกต์อันนี้เหมือนเจ้ามาร์คไม่ได้บอกนะว่ามันคืออะไรนะครับผมเพราะว่าไอ้มาร์คไม่คิดว่ามันเป็น Connect ความจริงมัน Accel นะจ๊ะนะครับอ่ะก็เขาสามารถตามนี้ซึ่งแน่นอนสำหรับผมถามว่าผมเล็ง skill ไหนแน่นอนครับผมชินอนครับนะครับหรือหรือไม่ก็อ่าซาจิก็ได้ซาจิก็ดีนะครับผมเนาะแต่ตอนที่บอกตู้นี้ผมผมผมไม่หวังนะก็คือเปิดเอาตามใจฉันเลยนะครับผมเนาะอ่ะไปครับอาเนี่ยชอบกินถั่วไป <laughs> Spy Family ไง <laughs> อาเนียชอบกินถั่ว ไปครับ หลักๆ เป้าหมายคือธนูนะ พื้นหลังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ พื้นหลังปกติเลย อ่ะ skill ที่หนึ่งครับผม ประเภท slot buff นะ ถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้เสียงดังขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม อ่า สีฟ้านะครับ skill ที่หนึ่ง skill สองนะครับ slot buff เช่นกันนะผมสีอะไร อ่า สีแดงมีแตกไหม ไม่มี skill ที่สาม slot buff อีกแล้ว สีอะไรเอ่ย สีฟ้า สี่นะครับ อาธนูมีมีโอกาสลุ้นอยู่นะ สีทองหรือเปล่า สีแตกหรือเปล่า สีแตกหรือเปล่า ไม่แตกครับผม skill ที่ห้าครับ ขวานนะครับ อันนี้ไม่ใช่ หก อันนี้ค้อน เจ็ด โล แปด โล เก้า เลเปีย <laughs> เก้า เลเปีย แตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่า สิบ ก็ค้อนครับ สิบค้อน เดี๋ยวเรามาลุ้นที่ step สิบเอ็ดว่าจะออกเหมือนตู้ที่แล้วไหม สิบเอ็ดเป็น ขวานครับ เรียบร้อยเกลือ เกลือ เกลือแดก เกลือแดกเรียบร้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคก็สำหรับตู้ Spy Order นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมถามว่าผมซีเรียสไหมการที่ไม่ออกไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าก็ก็คือเราอยากเปิดเฉยๆไงบางตู้คือทางผมก็อยากเปิดเฉยๆป่ะเออคือความเกลือของ ไอ เอฟ มันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่บางทีมันก็รับได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะเป็นอ่าเก็บหินอะไรบางอย่างจากบอสนะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตู้ Spy Order ก็ใครที่สนใจอยากจะไปเปิดหรือว่าฟังความสามารถแล้วเฮ้ยมันน่าสนใจว่าอ่ะก็ไปลองเปิดกันได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนั่นก็ไปละ see you again next time goodbye さよならบ๊ายบายครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくないよ。